ถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องของวันพีซท่านผู้ชมหลายๆคนน่าจะนึกถึงตัวละครที่มีชื่อว่ามังกี้ดีลูฟี่ผู้เป็นพระเอกของเรื่องกันใช่ไหมล่ะครับ เขาได้ออกทะเลตั้งแต่อายุ 17 ปี และสร้างชื่อเสียงเอาไว้มากมายที่สำคัญ เขายังได้ช่วยเหลือผู้คนในหลาย ๆ ที่อีกด้วย ถึงแม้ว่าลูฟี่นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นโจรสลัด แต่เขาก็เป็นโจรสลัดที่ดีเอามากๆ และการผจญภัยของลูฟี่ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเอามากๆเลย จนทำให้ใครหลาย ๆ คนรู้สึกว่าอยากจะออกทะเลไปแบบลูฟี่กันเลยแหละ และวันนี้ผมจะขอพาทุกๆท่านมาพบกับ 10 ความจริงเกี่ยวกับลูฟี่ที่ท่านผู้ชมอาจไม่เคยรู้ ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อันดับที่ 10 ความผิดของลูฟี่คือการเป็นโจรสลัด นั่นจึงทำให้เขาถูกทางกองทัพเรือไล่ล่า ถึงแม้ว่าลูฟี่จะเป็นคนดีมากแค่ไหน แต่เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นโจรสลัดแล้ว เขาก็จะถูกทางกองทัพเรือนั้นไล่ล่า จริง ๆ ในข้อนี้ก็ดูจะเข้าใจได้นะ เพราะว่าทางด้านของกองทัพเรือเนี่ยไม่ได้มานั่งดูว่าพวกโจรสลัดทุกคนไปทำอะไรกันมาบ้าง แล้วพอพวกยศสูงๆเนี่ยไม่ได้ลงมาดูด้วยตัวเองนะครับ ก็เลยทำให้พวกยศสูงๆเขาตีความกันไปแล้วว่าพวกโจรสลัดเนี่ยเป็นพวกที่ชั่วร้ายก็เลยต้องทำการจับกุม ในช่วงก่อน 2 ปี time skip คนที่ดูจะตามรังควานลูฟี่มากที่สุดก็คงจะเป็นสโมเกอร์นี่แหละ เพราะว่าในตอนนั้นสโมเกอร์ดูจะแบบได้เปรียบลูฟี่อยู่มากพอสมควร แต่หลังจากช่วง 2 ปี time skip ที่ลูฟี่ได้ทำการเรียนรู้ฮาคิทั้ง 3 รูปแบบมาแล้ว ลูฟี่ก็สามารถตบกระทืบสโมเกอร์จนเป็นกระสอบทรายได้เลย หลังจากนั้นบทบาทของสโมเกอร์ก็ถูกทำให้กลายเป็นกระสอบทรายอย่างถาวร ก็เรียกได้ว่าจุดนี้ก็น่าสงสารสโมเกอร์อยู่เหมือนกันนะครับ อันดับที่ 9 ลูฟี่นั้นชอบกิน ดูจะกลายเป็นเรื่องที่ปกติไปแล้วที่พระเอกในอนิเมะหลาย ๆ เรื่องนั้นชอบกิน และภายในเรื่องของ One Piece ดูเหมือนว่าลูฟี่นั้นจะไม่ได้ชอบกินแค่อย่างเดียว แต่เขานั้นยังกินจุมากอีกด้วย เราจะได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งเลยแหละที่ลูฟี่นั้นกินจนพุงกาง หรือกินอาหารของคนอื่นจนหมด แต่ก็ดูเหมือนว่าอาหารนี่แหละที่จะเป็นเคล็ดลับสำคัญสำหรับลูฟี่ในการต่อสู้ เพราะมันจะทำให้ลูฟี่มีพลังงานใช้แบบเหลือเฟือกันไปเลย และโชคยังดีที่ว่าลูฟี่นั้นมีซันจิคอยทำอาหารอร่อยๆให้ตลอด อันดับที่ 8 ลูฟี่นั้นว่ายน้ำเก่งมาก ย้อนเวลากลับไปในสมัยที่ลูฟี่ยังเด็ก เขาได้ไปคุยกับแชงคูสว่าเขานั้นอยากจะขึ้นเรือของแชงคูสไปเป็นโจรสลัดด้วย แล้วก็บอกว่าข้อดีของเขานั้นก็คือเขานั้นว่ายน้ำเก่ง แล้วก็หมัดของลูฟี่เองเนี่ยก็หนักเหมือนกระสุนปืนกันไปเลยทีเดียว แต่แชงคูสก็บอกว่าไม่ได้ นายยังเด็กเกินไป นั่นจึงทำให้ลูฟี่อดขึ้นเรือของแชงคูสไปเลย แต่ก็ทำให้พวกเราได้รู้กันแล้วว่าลูฟี่นั้นมีความสามารถในการว่ายน้ำเก่ง แต่เมื่อเขาได้รับพลังจากผลไม้ปีศาจไปแล้ว มันจึงทำให้ลูฟี่นะครับไม่สามารถใช้ความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเขาได้ ซึ่งก็คือการว่ายน้ำนั่นเอง ผมเองก็เข้าใจตัวของลูฟี่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมนะครับเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำเอามากๆเลย ก็คือแบบชอบดำน้ำไปดูปะการังไปดำน้ำที่ทะเลหรือว่าแม้แต่จะว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำเนี่ยผมก็ชอบเล่นน้ำสุดๆไปเลย อันดับที่ 7 ลูฟี่นั้นสูญเสียคนในครอบครัวของเขาไปแล้ว ซึ่งก็คือเอสบัตอัคคี อย่างที่พวกเรารู้กันดีว่าลูฟี่นั้นมีพี่น้องร่วมสาบานอยู่ก็คือเอสกับซาโบ ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆ แต่พวกเขาก็ได้เติบโตมาพร้อมๆกัน และมีอุดมการณ์ที่เหมือนกัน ลูฟี่ได้สูญเสียพี่ชายอย่างเอสมัดอาคีไปในสงครามมารีนฟอร์ด โดยการปกป้องลูฟี่เอาไว้จากการโจมตีของอาคาอินุ เรียกได้ว่าในตอนนั้นเป็นอะไรที่ใจสลายสำหรับลูฟี่เป็นอย่างมาก เพราะว่าลูฟี่สามารถช่วยปลดปล่อยเอสจากการถูกประหารได้แล้ว แต่เอสก็ดันมาถูกอาคาอินุโจมตีซะอีก นั่นจึงทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกโกรธและเคียดแค้นในตัวของอาคาอินุเป็นอย่างมาก เมื่อลูฟี่ได้กลับมาทบทวนตัวเอง ว่าเขานั้นสูญเสียอะไรไปบ้าง และในตอนนี้เขายังเหลืออะไรอยู่บ้าง ดังนั้นเขาจึงต้องปกป้องสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ ซึ่งนั่นก็คือพรรคพวกของเขานั่นเอง อันดับที่ 6 ลูฟี่ได้ท่าเกียร์ 2 มาจากการเรียนรู้ท่าโซของพวก cp9 เกียร์ 2 เป็นเทคนิคการเร่งอัตราการไหลเวียนของกระแสเลือด เพื่อเพิ่มความสามารถในการเร่งความเร็วให้กับร่างกาย ลูฟี่ใช้แนวคิดเดียวกับหลักการของหัวรถจักรไอน้ำ เพราะเมื่อใช้แล้วจะมีไอน้ำความร้อนออกมาจากร่างกาย คล้ายกับหัวรถจักรไอน้ำท่าเกียร์ 2 นั้นมีความอันตรายต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่าคนปกติใช้ก็จะทำให้อายุสั้นลง เนื่องจากมันจะทำให้อวัยวะภายในต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับร่างกายในการเคลื่อนที่แต่เมื่อลูฟี่ใช้มันก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรต่อร่างกายของเขาเลย นั่นก็เพราะว่าร่างกายของเขานั้นเป็นยาง จึงมีความทนทานมากกว่าร่างกายปกติ อันดับที่ 5 พ่อของลูฟี่ก็คือมังกี้ดีดราก้อนชายผู้เป็นหัวหน้าของคณะปฏิวัติ และเป็นที่ต้องการตัวของทางรัฐบาลโลกกับทางกองทัพเรือเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าลูฟี่จะดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวของดราก้อน แต่ว่าดราก้อนก็เคยโผล่มาช่วยลูฟี่เอาไว้เหมือนกันที่โลกทาว ในตอนนั้นลูฟี่ได้ถูกสโมเกอร์จับกดไว้อยู่ พอดราก้อนปรากฏตัวออกมาได้สักพัก ก็ได้มีลมพายุขนาดใหญ่พัดเข้ามาที่โลกทาว นั่นจึงทำให้ลูฟี่และสโมเกอร์พัดกระจัดกระจายกันไปคนละทาง นั่นจึงทำให้ลูฟี่สามารถหนีการจับกุมของสโมเกอร์มาได้ อันดับที่ 4 ชีวิตของลูฟี่นั้นจะสั้นลงเพราะฮอร์โมนที่ถูกฉีดจากอีวานคอฟ ในช่วงของคุกนรกอิมเพลดาว ลูฟี่ตั้งใจว่าจะเข้าไปช่วยเหลือเอสที่ถูกคุมขังอยู่ แต่ก่อนหน้านั้นลูฟี่ก็ได้เข้าปะทะกับมาเจลแลนจึงทำให้ลูฟี่ถูกพิษของมาเจลแลนโจมตีเข้าอย่างหนัก แต่โชคดีที่ลูฟี่ได้ตัวมิสเตอร์ทูบอลเคลพาตัวเขาไปหาอีวานคอฟ จากนั้นอีวานคอฟได้ฉีดฮอร์โมนเข้าใส่ตัวของลูฟี่เพื่อที่จะได้ทำให้ร่างกายของเขานั้นรักษาตัวเองได้ไวมากยิ่งขึ้น แต่มันก็จะทำให้ชีวิตของลูฟี่สั้นลงเช่นกัน แต่ว่าในเวลานั้นลูฟี่ก็ไม่สนใจอะไรแล้ว เพราะในตอนนี้เขาขอเพียงแต่ว่าให้ช่วยเอสมาอาคีออกมาให้ได้ก็พอ แต่ว่าหลังจากที่ลูฟี่ฟื้นตัวขึ้นมาเอสก็ได้ถูกนำตัวไปที่มารีนฟอร์ด นั่นจึงทำให้ลูฟี่และพรรคพวกทุกคนได้เดินทางไปต่อกันที่มารีนฟอร์ด จากนั้นที่สงครามมารีนฟอร์ด ลูฟี่ได้เข้าปะทะกับคนหลายคน และร่างกายของเขาก็ได้มาถึงขีดจำกัด แต่ลูฟี่ได้ขอร้องกับอีวานคอฟว่าให้ช่วยฉีดฮอร์โมนเพิ่มให้เขาที เพราะในตอนนี้เขาอยากจะเป็นประโยชน์และช่วยเหลือเอสออกมาให้ได้ ต่อให้ชีวิตของเขาจะสั้นลงก็ไม่เป็นไร เพราะถ้าลูฟี่มีชีวิตอยู่ต่อไปแบบนี้โดยที่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเอสเลย มันคงทำให้ลูฟี่มีชีวิตอยู่ต่อแบบไม่มีความสุขแน่ เมื่อได้รู้ซึ้งถึงเจตนารมณ์ของลูฟี่ที่ชัดเจนขนาดนี้ อีวานคอฟจึงได้ฉีดฮอร์โมนให้กับลูฟี่ไป การฉีดฮอร์โมนเข้าไปของอีวานคอฟเพื่อรักษาลูฟี่เนี่ยมันก็เป็นเหมือนการบังคับทำให้ร่างกายนะครับทำงานเร็วขึ้นไวขึ้นแล้วก็แบบว่ารุนแรงมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วก็ในครั้งต่อมาที่ฉีดฮอร์โมนทำให้ลูฟี่สามารถมีความกระปรี้กระเปร่าแล้วก็สามารถกลับมาต่อสู้ได้อันนั้นก็เป็นเหมือนการไปบังคับแล้วก็ฝืนการใช้งานร่างกายที่มากจนเกินไปนั่นแหละอันดับที่ 3 ชีวิตในวัยเด็กของเอส ซาโบและลูฟี่ดูจะเกินวัยเด็กเกินไปหน่อยชีวิตในวัยเด็กของคนปกติทั่วไปก็คงเป็นการใช้ชีวิตกับพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าการไปเดินเที่ยวสวนสัตว์การไปเดินเที่ยวห้างการไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆที่พวกเราไม่เคยไปอะไรประมาณนี้แต่ว่าชีวิตในวัยเด็กของลูฟี่เนี่ยที่ได้อยู่กับเอสแล้วก็ซาโบมันดูจะเป็นชีวิตในวัยเด็กที่ เกินจริงไปหน่อยอะนะเพราะว่าจะมีกลุ่มเด็กไหนบ้างที่ไปต่อสู้กับแก๊งโจรแล้วก็ไปขโมยสมบัติของพวกแก๊งโจรมาอีกนะครับและจากคำพูดของลูฟี่ก็ดูจะหนักเอามากๆเลยนะที่เขาเคยบอกว่าปู่ของเขาเนี่ยโยนเขาเข้าไปในป่าแล้วก็เพื่อให้เขาได้ฝึกวิชาต่อสู้กับเสือต่อสู้กับพวกสัตว์ป่าแล้วก็เอาชีวิตรอดออกมาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ยังมีการผูกลูฟี่กับลูกโป่งให้ลอยขึ้นไปบนฟ้าเพื่อที่จะได้แบบว่าเหมือนฝึกการเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าอันนี้มันดูเวอร์แล้วมันดูโหดร้ายจนเกินไปหรือเปล่านะครับกับการฝึกคือก็เข้าใจว่าลูฟี่มีพลังจากผลโกมุโกมุจึงทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยเป็นยางแล้วก็รอดมาจากในหลายๆสถานการณ์ได้แต่ยังไงวิธีการฝึกของปู่กามันก็ดูรุนแรงเกินไปหน่อยอ่ะ อันดับที่ 2 เพื่อนๆของลูฟี่มักจะคิดว่าเขาไม่ค่อยฉลาดจากการกระทำต่างๆนานาของลูฟี่ในหลายๆ ครั้งมันก็ได้ทำให้ลูฟี่กลายเป็นกัปตันที่ดูจะพูดคุยยากในบางทียกตัวอย่างเช่นในการคุยเรื่องแผนการลูฟี่ก็มักจะทำแผนพังเสมอหรือบางทีแล่นเรือผ่านเกาะไหนที่ดูอันตรายลูฟี่ก็บอกอยากเข้าไปอยากเข้าไปเพราะว่าได้กลิ่นการผจญภัยรออยู่คือบางครั้งมันก็ดูโอเคแหละเพราะว่าลูฟี่ต่อสู้เก่งเลยสามารถจัดการกับพวกศัตรูหรือว่าปัญหาที่กำลังเข้ามาได้อันดับที่ 1ลูฟี่ไม่มีแผนการชัดเจนหลังจากที่จะได้เป็นราชาโจรสลัดแล้วอย่างที่พวกเราทราบกันดีว่าความใฝ่ฝันของลูฟี่นั้นก็คือการเป็นราชาโจรสลัดเพราะว่าเขาได้พูดมาแทบจะตลอดทั้งเรื่องของวันพีซแต่ลูฟี่ก็ยังไม่เคยพูดถึงเรื่องที่ว่าหลังจากที่เขากลายเป็นราชาโจรสลัดแล้วเขาจะไปทำอะไรต่อพวกเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปเป็นยังไงกันบ้างครับกับความจริงเกี่ยวกับลูฟี่ที่ทุกคนอาจไม่เคยรู้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีความลับหรือว่าเรื่องจริงเกี่ยวกับลูฟี่อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับและผมจะไปตามอ่านอย่างแน่นอนถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคยสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่วันหน้าวันนี้สวัสดีครับ